สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมดีไรรถเลิศนะคะ อ้าว sorry นะคะเพื่อน หรือว่า Oishi Delight นะคะ ตัวคูณลดเลือดสูงสุดถึงคูณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะคะ เงินรางวัลสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นนะอ่ะ ของค่าย พี จี นะคะ ขออภัยเสียงด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้ว่าวันนี้ไม่สบาย มาดูตารางการจ่ายกันก่อน ตารางการจ่ายมีลักษณะประมาณนี้เลยนะคะอ่ะเคยไปเรียวแล้วได้ให้เพื่อนๆดูเรียวนะคะสามตัวเข้าหมุนฟรีซื้อได้นะคะ วันนี้คอนเทนต์ของเราก็คือ จะซื้อไหม bet สิบนะคะ bet น้อยๆ bet เยอะๆเคยซื้อไปดูละขอซื้อ bet น้อยๆให้เพื่อนๆดูบ้างนะคะอ่ะ เอ้ยเราจะซื้อ bet ห้าดีกว่านะขอซื้อ bet น้อยๆเพื่อนดูบ้างนะว่ามันจะให้หรือเปล่าสำหรับ เอ่อเกมนี้นะคะอ่ะ มาดูก่อนว่า bet น้อยๆมันจะให้เราไหมนะเราซื้อ bet เยอะให้เพื่อนดูแล้วขอซื้อ bet น้อยบ้างนะ หนึ่งสองสามตัวนะคะ เข้าหมุนฟรีสิบหมุนนะคะ การหมุนฟรีเริ่มต้นด้วยคูณแปดนะคะ ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นสองเท่าหลังจากชนะทุกครั้งนะคะอ่าของเกมนี้ ไป มาแรกอย่าไปซีเรียสมากเพื่อนตามที่บอกอะ อ่ะเกมนี้ค่ะขอให้มันไหลนะเห็นปะตัวคูณมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะขอแค่มันไหลต่อเนื่องนะจะดีมากเลยนะคะ สำหรับเกม โอ อี ซี เกมนี้นะ โอ้โห แดกยับดีนะ ซื้อไม้น้อย ดีนะ ซื้อไม้น้อย โอ้โหสิบบาท โอ้โห เหลือจะเชื่อขอบคุณพระเจ้า อ่ะ ขออนุญาตเป็นไม้ที่สองเราจะเพิ่มเป็น bet สิบแล้วกันนะสงสัยมันไม่ชอบเลขห้านะ ส่งกระใสไม่ชอบเลขห้า แน่นอน ส่งกระใสไม่ชอบเลขห้าแน่นอน แนวนี้นะ อ่ะ ขอกดรางไปสักนิดเพื่อนๆ เดี๋ยวมันรู้ว่าเราจะตั้งใจซื้อเกินไปนะ สำหรับคอนเทนต์แบบนี้นะคะโรลลี่ชอบชอบ ง่าย <laughs> เอามาดูซิว่าเราจะกดเข้า เอ้ยเรียกว่ากดเข้าหรือวะ เออมันจะเข้าให้เราไหม ไม่น่า อุ้ย แต่มันเหมือนจะเข้าให้เรานะ ดูดิ ดูดิดูดิ มันมาตั้งสองตัวแล้ว เมื่อกี้ก็มาสองตัว แล้วก็ไม่มาแล้ว เออ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วค่ะ มาที่สองเราก็เริ่มลุย หนึ่งสองสามตัวนะคะ เข้าหมุนฟรี ไปค่ะ ไปสุดท้ายมาที่สุดท้ายของเรา เริ่มเลย โอ้โห เอมาแต่ไม่สวย ว้าวโอ้ยซี โอ้อากาศเปลี่ยนนะ เสียงก็เปลี่ยนเลย เอ้ยอย่าว่าจริงเหรอพี่ โอ้โห ให้เกินไปนั่นได้ปะ เหลือจะเชื่อ ดูสิเพื่อน เอกสารหมุนนะคะ หอยนางรมหอยนางรม อ้าวมาได้สองก็ได้เหมือนเดิม <laughs> อ่ะสำหรับเกมนี้นะคะ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะโออิชินะคะ เคยเล่นแล้วมันได้ก็มาบอกกันด้วยนะ เราได้อีกไหมเนี่ยแถมแล้วกันนะเพื่อนนะ เวลามันยังได้อยู่ แถมแล้วกันนะอีกสิบหมุนไม้สุดท้ายของเรา ไป แถมแบบงงๆ เราจะให้แบบงงๆบ้างไหม อ๋อ ดูสิเพื่อน ขอมันไหลคอมโบคอมโบบ้างนะ คอมโบคอมจอย ปัก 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 โอ้โห เลยจะเชื่อ ไม่ได้ เออหยุด โอ้โห scatter ใน scatter เราได้คอนเทนต์ละ คอนเทนต์สวยๆเลย อ่าฮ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 ่าเราได้คอนเทนต์แล้วเพื่อน โอเคเลย ได้หมุนเพิ่มค่ะสิบหมุน ไป ขอมันใจนะ มันให้เราแล้วขอมันใจก็พอ อ้ายมันไม่คอมโบอ่ะเพื่อน มันไม่ต่อเนื่องอ่ะ ในเกมนี้แบบมันต่อเนื่องนะ มันจะได้หนุนคูณไปถึงหนุนคูณร้อยยี่สิบสี่ เอาอีกเหรอ ไม่นะ ไม่อยากหลุน เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้วะ โอ้พี่แล้วพี่จะให้หมุนมาเพื่อแล้วพี่ไม่ให้อะนะ เพื่อ นี่คุณหลอกดาวอะเพื่อน โอ้โห โอ้โห ยี่สิบครั้ง โอ้โห เพื่อ <laughs> โอ้โห ไม่ได้เลยจริงๆ Thank you รางวัลก้อนโต อาจจะชอบให้เรากดเองก็ได้นะถ้าชอบให้เรากดเองว่าเพื่อน ซื้ออาจจะไม่ชอบนะสำหรับเกมนี้นะคะ ลองมาเล่นกันได้นะคะ วันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เอาไว้จะไปซื้อเกมอื่นให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ